ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด สถานีบริการน้ำมัน PT ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการคอคนรักรถ Car Lover Review นะครับวันนี้นะครับเป็น press trip นะครับที่เราเดินทางนะมาถึงภูเก็ตนี่เลย เห็นยังครับ เรามาทดสอบครับกับเจ้า Ford Ranger นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ละเอียดมากมายนะครับ เพราะวันนี้มันเป็นแค่กึ่งกึ่ง one day trip นะครับ แล้วก็มีการทดลองขับหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น on road off road เอง off road เองนี่มีถึง 9 สถานี เพื่อทดสอบสมรรถนะของช่วงล่างนะครับ รวมถึงระบบการขับขี่ขับเคลื่อน 4 ล้อของเจ้า Ford Ranger ใหม่นี้นะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันต่อได้เลย ผมบอกเลยว่าสนุกนะครับ แล้วก็เส้นทางนี้ฮารุโหดมาก วันนี้เราเจอฝนกันมาตลอดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าว่าการทดลองขับ on road เป็นไง วันนี้เรามีผู้ร่วมเดินทางไปด้วยหนึ่งท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นใครไปครับ ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ มาอยู่ใน All New Ford Ranger ใหม่นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสัมผัสครั้งแรกจริงๆแล้วก็เป็นทริปแรกของโลกเลยนะ ต้องบอกทริปแรกของโลกเพราะตัวนี้เปิด ตัวทั่วโลก แล้วก็เป็นทริปทดสอบทีมไทยเนี่ยนักข่าวไทยเนี่ยก็เป็นทีมแรกที่ได้ทดสอบFord Ranger ผมก็อยู่กับคุณแอมนะครับคาสโนวานะครับ ก็ เราจับคู่ได้ขับด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวก็สลับเปลี่ยนมือกันไปเนี่ยผมให้คุณแอมก็ขับก่อนนะครับ ต้องบอกเลยว่า เราต้องขออนุญาตไม่ใส่แมสกันนะครับ เพราะเราตรวจ ATK อะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็
พี่โบ๊ทเอนหลังหน่อยก็ได้ดูนั่งชิดเชียอืม
<laughs> แหมอยากชิด
อ่า
อยากใกล้ชิดกับความทันสมัยของเขา ไม่ใช่ไม่ใช่แรกสัมผัสที่เห็นเลยตอนแรกเลยแบบโหคราวนี้
<laughs>
รถ ที่เป็นอเมริกันมาอเมริกันจริง ๆ แล้ว
ปรับใหญ่ปรับใหญ่
ถูก
อือฮึ
ภายในนี่ต้องบอกว่า โอ้โห มันดูทะมัดทะแมงมากขึ้นดูแบบว่าเป็นอเมริกันจริง ๆอ่ะ
มันเป็น American truck ที่ tough มากๆนะฮะสำหรับตัว Ranger ใหม่นี้
อือฮึเป็นดิจิตอลเป็น
อืม
LED จอ LED หมดเลย
แล้วเขาบอกความคมชัดนี่ชัดมากๆนะ
อือฮึ
แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายเลย
อือฮึ แต่จอกลางเนี่ย ผมต้องบอกนิดนึงว่าถ้าใครเคยพูดถึงอะวอลโว
ครับ อืม ครับ
นั่นเลยครับ
ยกมา
<laughs> ไม่ก็คือคล้ายๆกันเพราะวอลโวก็จะน่าจะเป็นยี่ห้อแรกๆมั้ง
คล้ายๆกัน อืมอืมอืม ครับ
ที่ใส่จอใหญ่ขนาดนั้นมาอยู่ในตัวรถอีกอย่างหนึ่งคือมือเปิดประตู
อืม ครับ
เฮ้ย มันไม่มีที่ดึงอย่างนี้แล้วอะ
มันถูกซ่อนอยู่ตรงไอ้นี่ที่ตรงนี้
ใช่ ที่จับที่ดึงประตูปิดที่เดียวกันเลยก็คือเปิดปิดจับดึงเข้าดึงออกแล้วก็บีบอย่างเดียวบีบปุ๊บก็เปิดได้เลยในการออกแบบวัสดุต่างๆ
ใช่
ก็ส่วนไหนที่เขาเรียกว่ามนุษย์ ผู้บริโภคสัมผัสเยอะที่สุด
ครับ
ตรงนั้นก็จะเป็น soft touch
อืม
นะครับก็ทำให้นุ่มมือนิ่มมือนะครับในจุดต่างๆเนี่ยอันนี้ไปทางฝั่งคุณแอมบ้าง
ผมมานั่งตำแหน่งคนขับก่อนเลยนะ
ครับ
ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยที่เข้ามาเนี่ยผมชอบเรื่องของท่านั่ง
อือฮึ
คือกระบะหลายตัวที่ผมขับเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ใส่ใจท่านั่งของผู้ขับอ่ะอย่างตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยพวงมาลัย
อืม ครับ
ปรับสี่ทิศทางนะครับ
อ๋อดึก
และสี่ทิศทางของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบได้หลายองศาได้ยืดเข้ายืดออกก็ได้ยาวมากคือแล้ว texture ของหนังตัวเบาะเนี่ยของเราขับเป็นรุ่น Wildtrak นะก็คือรุ่นท็อปของเขาเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
texture ดีมาก
อ่ะแต่ก็ลวดลายเขาก็ยังคงแนวเดิม
ใช่ใช่
ลวดลายคล้ายแนวเดิม
แล้วก็มีนี่มีนิดนึงมีปากเนี่ย Wildtrak
มีไวแท็กอือฮึ
ก็แน่นอนครับเป็นรุ่นท็อปนะก็
อ่าฮะ
ทุกอย่างโอเคหมด
อือฮึ
คันเกียร์เปลี่ยนจากเดิมไหมพี่เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม 10เกียร์
มี ใช่แต่ว่ามีการเปลี่ยนเรื่องเบรกมือ
อ่าเป็น
เป็นไฟฟ้าแล้ว
เขาเปลี่ยนทำไมเขาถึงเปลี่ยนเบรกมือไฟฟ้าก็เพิ่มเนื้อที่
ครับ
ในการจัดสิ่งของต่างๆเข้ามาใส่ได้เพิ่มเติมได้อีก
จริงๆก็แค่ช่องใส่ช่องวางแก้วแหละเพราะว่าแต่ก่อนเบรกมืออยู่นี่ไงฮะ
พี่มีนี่ wireless charging ไง
เฮ้ยก็เบรกมือไม่ได้อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ไงผมก็เออดึงตรงนี้ไงใช่ไหมเออเขาก็มีพื้นที่ให้
อ่า ตรงหน้าจอหน้าจอหน้าจอเป็น
อืม
LED มีอะไรบ้างอ่ะ
เยอะเลยบอกได้ทุกอย่างนะนี่ผมลองปรับ ผมฝากพี่โบ๊ทอธิบายหน่อยละกันผมขออนุญาตดูทางหน่อยว่าจะปรับไอ้นี้ให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง
อ่าฮะ
อ่ะอันแรกนี่
ก็
วิทยุ
วิทยุ นะครับ
อ่า ต่อไป
ก็เป็นเอเวอเรสของอ่ะทริปหนึ่งทริป
อ่า
หนึ่งทริปสองอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถน่าจะปรับเปลี่ยนอ่ะทริปหนึ่งทริปสองอ๋อไหนดูออฟโรดออฟโรดเขาให้มาครบป่ะ
อ่า จะขับ รถเรากดแล้วมันจะไม่มีอะไรกับการขับของเราใช่ไหม
ไม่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  สถานะออฟโรดเนี่ย
บอกเรื่องของระบบขับเคลื่อน
เพราะส่วนมากเนี่ยฟอร์ดจะเป็นน่าจะเป็นยี่ห้อเดียวมั้งที่จะใส่พวกนี้มาให้เพราะส่วนมากก็จะบอกแค่วงล้อ
อืม
บอกว่าเข้า อยู่ four high four low
ครับ
วิ่งล้อไหนอันเนี้ยแต่นี่น่าจะบอกองศา ล้อซ้ายขวานะครับแล้วก็องศาเอียงหน้าหลังนะครับแล้วก็เอียงซ้ายขวาอย่างนี้
อ่า
อ่า
เอาว่าถ้าเอียงมากเกินไปอันนี้เรียกคว่ำ
<laughs>
<laughs> แต่อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ผมพอเริ่มฝนตกเนี่ยผมก็จะไปเปิด ไฟหน้า
อือหือ
แต่ว่าใน Ranger เขาเป็นไฟหน้าออโต้นะครับ
อ่า
อ่า เปิดออโต้ก็คือพอมันมืดก็ชัดเจนเลยว่าไฟเราก็ปรับลงนะครับ
รวมถึงไฟสูงด้วยก็อัตโนมัติเช่นกัน
ครับรวมถึงแว่นกันแดดผมด้วยต้องถอดเพราะว่าเอ๊ะทำไมมันมืด
นะครับ <laughs> มันมืด อ่า ยังไงต่อครับดีครับพี่แอม อันนี้
เรามาพูดเรื่องภายนอกบ้างไหม
ตอนนี้เมื่อกี้พี่แอมขับตอนนี้มาสลับเป็นผมขับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงความรู้สึกของแต่ละกลุ่มแล้วกันของพี่แอม
อ่า อือฮึ
on-road ของผมออฟโรดเป็นยังไง
เราพูดเรื่องภายนอกกันดีกว่าว่าในตัว
โอเค อือฮึ
Next Gen เนี่ยมันปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้าง
อืม
อ่ะพี่โบ๊ทเริ่มเลยดีกว่ารูปร่างทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมด
อ่าฮะ
ตั้งแต่หน้ายันท้ายนะครับ
อ่าฮะ
ไฟหน้าสวยไหม
โอ้ไฟหน้าผมชอบที่เขาใช้ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีอันเนี้ย
อืม ครับ
มี รถยุโรป แบบว่า top ระดับ top อะคือเป็น Matrix
อืม
LED
Matrix เนี่ย
อือฮึ
มีหลายไฟหลายลูก
ใช่ให้ความละเอียด ของเม็ดไฟ
ครับ
<laughs> เยอะมาก
ครับนี่เรายังไม่ลองขับกลางคืนนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าขับกลางคืนน่าจะเห็นความสว่างของมันแต่เมื่อกี้ตอนผมขับมาช่วงฝนตก ก็ได้ใช้พอสมควรเหมือนกัน
อือหือ
แต่ถ้ากลางคืนน่าจะสว่างมาก
อืม
นะครับแล้วก็ด้านหน้าติดตั้งเซ็นเซอร์อะไรที่เป็นระบบของเขา
โอ้โห
เยอะแยะไปหมด
ก็ต้องบอกเนี่ยกระจกหน้าเนี่ยแน่นไปหมดเลยนะ <laughs> มองเห็น
<laughs> เฮ้ย
แน่นมากแน่นจนเกือบครึ่งกระจกเลยนะตรงกลางเนี่ย
ไม่แต่มันไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับนะพี่โบ๊ท
อ่าใช่แน่นจริง
แต่เยอะแต่เยอะด้านข้างล่ะมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ๆโอ้โหด้านข้างเหลี่ยมสัน เปลี่ยนใหม่หมด
ดูด้านข้างก็ดูออกว่ามันไม่ใช่ตัวเดิม
ก็ ดูเป็นเหลี่ยมมากขึ้นน่ะ
ครับ
ดูเป็นเหลี่ยมมากขึ้นดูเป็น F150 มากขึ้นละกันเอาง่ายๆคือเป็นอเมริกันจ๋ามากขึ้นน่ะ
ผมว่าเขาชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าจริงๆเขาขายความ tough ไง
อือหืออือหือ
กระบะอเมริกันเนาะตัวนี้ก็ชัดเจนขึ้น
อือหือ อือหือ
นะแล้วในส่วนของล้อกับยางล่ะครับเปลี่ยนไหม
ยาง ไม่ได้เปลี่ยน
เปลี่ยนลายแต่ว่าไม่เปลี่ยนขนาด
ก็คือเป็นล้อแม็กขอบ18นะครับ
18 สำหรับตัว Wildtrak นะครับอันนี้พูดตัว Wildtrak
ครับผมครับผม
ด้านท้าย
ด้านท้ายโอ้โหเหลากันยาวเลยด้านท้าย
ด้านท้ายต้องแบ่งเป็น2 part ละกัน part แรกคือ part ในกระบะท้าย
<laughs> อ่าฮะ
สำหรับ Wildtrak เนี่ยติดตั้งเป็นเขาเรียกว่าเป็นจะเรียกเป็นแค่เราติดปากนะว่า แม็ก liner เนาะ
อ่าก็คือตัว
จริงๆแต่
liner เขา
ตัว liner
โอ้โหคือต้องบอกว่าทำมาเฉพาะเลยแหละ
ครับก็มาถึงเรื่องของไฟท้ายบ้าง
อือฮึ
ผมมองเป็นเลข3พี่
เขาบอกเป็นตัวสี
มันยักษ์มันว่ามันเลข3ได้ไหมอ่ะได้
เพื่อ เพื่อให้เพื่อได้ก็เพื่อให้ล้อกับข้างหน้าก็เป็นสีทั้งคู่อ่าฮะ
โอเคนี่ก็เป็นเรื่องแต่อีกนิดนึงเขามีตัวปีนขึ้นกระบะด้วยนะ
ยัง เอออันนี้น่าสนใจครับ
ด้านข้าง คือ
ด้านข้าง
ถ้ามองก็คือหลังจากซุ้มล้อคือซุ้มล้อด้านหลังอะแหละหลังจากล้อหลังก็จะมีบันไดปีนขึ้นไปให้หยิบของได้ง่ายขึ้น
อ่าฮะ อ่า อ่าถูกต้องแล้วก็อีกหนึ่ง ย้ายไฟเบรก
ครับ
จากเดิมอยู่ที่กระจก
อือฮึ ครับ
มองหลังเอ้ยกระจกหลัง
กระจกหลัง
ย้ายมาที่ฝาท้ายแล้ว
อันนี้ให้ผลว่าอะไรอ่ะ
เพราะเผื่อใครไปเติมเสริมนู่นนี่นั่น
อ๋อขนของแล้วมันมองไม่เห็นอันนี้ก็คือ
ใช่
รวมๆของภายนอก
อือฮึอือฮึ
นะแล้วเดี๋ยวให้พี่โบ๊ทลองทดลองขับแล้วเดี๋ยวมาคุยเรื่องสมรรถนะกันครับ
อือฮึ ครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ใน track นะครับ track อะไรกันเรียกว่า track ในการทดสอบของ off road นะครับ มีทั้งหมด 9 สถานีนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมี instructor ขับพาเราไปดูเส้นทางก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ฝนตกด้วย โอ้โห ที่เรามองเห็นนี้ก็น่าจะ สมบุกสมบันพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่า ต้องใช้โหมดอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็มีโหมด อะไรที่น่าสนใจ แต่สถานียากง่ายยังไงนะครับ ก็เมื่อกี้ที่เขาบอกก็ มีการปรับเปลี่ยนโหมดอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ละสถานีก็เลือกให้เหมาะสมกับสถานีนั้นๆนะครับ
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ท้าชนทุกอุปสรรคทางจะขรุจะขระไม่มีปล่อยพละแบกจนสุดกระบะเหนื่อยก็พร้อมจะฉะสู้อยู่ทุกขณะ
ฮีโร่คนธรรมดา พลังคนแกร่ง หัวใจฮีโร่
Mitsubishi Motors.
นี่ครับคนนี้ครับคนนี้ครับไม่ให้เรากินข้าว
คิดว่าใคร
โอ้โห ฟรีจัดเลยไม่ไปนะนี่ four high ตรงไหนต้อง four low แล้วไหมพี่
มากแล้วปัดตีนทิ้งหมด
เป็นเลนครับแล้วก็ยาง
อะไรวะ
นะครับ เกียร์
กด traction ออก แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาให้สุดๆไปคอด้วย
มันจะขึ้น
นั่นแหละมันกำลังขยับกำลังไปกำลังไป ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น ต่อไว้ต่อไว้ ไปไป พอรถเริ่มขยับก็ยกไปเรื่อย
ผมไม่ขับแล้ววันนี้
เอาพวงมาลัยใช่
โอ้
มันไม่เหมือนใน ใช่ไหม
ไม่เอาแล้วไม่เหมือนทางเรียบเลย
กว่าจะหลุดมาครับ instructor ก็ยังหนักอยู่เลยครับครับนี่ครับก็ มาถึงตาผมเลย นะครับก็ ดูเส้นทางมาแล้วก็หนักหนาเอาการเหมือนกันนะครับเพราะฝนตกมาตลอดเช้าเลยนะครับก็เส้นทางก็ หนักมากเมื่อกี้ instructor เองก็แทบจะแย่เหมือนกัน
เย่
<laughs> แย่เหมือนกันนะครับเพราะเส้นทางนี่โอ้โหหนังทั้งหนังหมูนะครับ หมุนพวงมาลัยกันเป็นว่าเล่นเลย ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันบ้างนะครับว่า เป็นไงบ้างกับโหมดการขับขี่ต่างๆที่ Ford ใส่มาใน Ranger ใหม่นี่นะครับ
ไปปรับเป็นโหมดปกติ
เดี๋ยวเราปรับเป็นโหมดปกตินะครับ
อืม
โอเค
โอเคแล้วก็ full high นะครับ
Four High
full high เสร็จแล้วก็มาปรับที่ Hill Descent นะครับโอเคแล้วเข้า
Hill Descent นะครับก็รอ
D
อย่างนั้นเรียบร้อยเข้าดีปั๊บ
โหลดแล้ว ครับ
เราก็จะเห็นข้างหน้าอยู่ไป
ปล่อยเลยปล่อยเบรก โอเค
ปล่อยเบรก นะครับ ก็ปรับแค่พวงมาลัยหมุนอย่างเดียวนะครับ
control พวงมาลัยอย่างเดียว
ก็จะมีเซ็นเซอร์ทำงานอยู่ด้วยนะครับ
เวลามันเห็นพวกหินพวกอะไรพวกนี้มันก็จะบอกเซ็นเซอร์ก็จะบอกเรา ซ้ายมาซ้าย ตีวงเพื่อไปเข้า station ไม่ใช่ station ก็คือเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าความชันจะเยอะขึ้นค่อยๆหย่อนลง
ครับ อันนี้ก็ ชันกว่าเดิมนะครับอันนี้ต้องคอยต้องแตะเบรกนะครับเมื่อกี้ไม่ค่อยชันมากก็เลยไม่ได้แตะเบรก
ปิดสัญญาณ ระบบ Hill Descent ไปนะครับ
ก็ไปได้เลย
ไปได้เลย น้ำลึกมาก
น้ำลึกมากครับเพราะจริงๆ ตัว Ranger เองนะครับสามารถผ่านน้ำได้เนี่ยคือ80เซนติเมตรนะครับแต่วันนี้พอดี ฝนตกหนักไปหน่อยครับน้ำหายหมดเลย นี่ผมไม่ได้ใส่ diff lock นะครับ
อืม
ดูอยู่ว่า มันจะรอดไหมแต่อยู่ four high ด้วย อยู่โหมดถนนลื่นนะครับ
โอเคประมาณนี้โยกพวงมาลัย
มีการลงโยก
ไปโอเคโอเคได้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 
หมุนปั่นไปเรื่อยเลยครับ
ไปไปเรื่อยหักไปเรื่อย
รถก็จะสไลด์ไปซ้ายไปขวาของมันเองนะครับ
อืม
เราก็หมุนไปหมุนไป
โอเคอีก นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไป ยกไป
ไม่รอดแล้ว
ถอยหน่อยก็ได้ถอยหน่อยก็ได้อาศัยที่ไป
ผมใส่ diff lock แล้วครับไม่รอดแล้ว ครับ
ไปได้ไปนั่นแหละไปขยับไปไปนั่นแหละไปแล้วไปแล้วซ้ายมาซ้ายมาขวามาซ้ายมาซ้ายมาแล้วซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมาซ้ายมานั่นแหละไปซ้ายมาไปแล้วไปแล้วซ้ายมาดี
ครับ
ซ้ายมาซ้ายมา โยกซ้ายโยกขวานั่นแหละ
ครับ ต้องไปหาร่องใหม่
โอเค
กว่าจะหลุดมาได้นะครับ ออกกำลังการแขนไปในตัวเลย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไม่ต้องเร่งปล่อยให้มันเดิน walking speed ไป
นี่ก็ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับก็ปล่อย บังคับพวงมาลัยเดี๋ยวให้ตรงๆ ก็ของคนโฟโลเครื่องยนต์ก็จะทำงานเองในรอบต่ำนะเบาๆ
ไปลอง น้ำลองน้ำ
อันนี้สุดท้ายแล้วครับ ต้องบอกเลยว่าก็
เดี๋ยวแป๊บนึง
โหมดที่ Ford ใส่มาให้ใน Ranger แต่ละโหมดนะก็ต้องบอกทำงาน กับ พื้นที่อุปสรรคต่างๆได้ดีนะครบทุกโหมดเลยไม่ว่าจะเป็น sand mud นะครับหรือว่า wet นะครับแล้วก็จะมีโหมดแบบ Eco ก็มีด้วยนะมีโหมดปกติด้วยนะครับก็ ทั้งหมด6โหมดนะครับก็สามารถทำงานได้ดีนะครับกับ พื้นที่ตามความเหมาะสมของพื้นที่แล้วกันนะครับก็โอ้ดีเลยดีเลยดีมากแล้วก็ระบบในส่วนของ 4 High เอง 4 Low เอง ก็ทำงานได้ดี เกียร์ก็เป็น10 speed เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลย มันจัดการให้เราได้ดีมาก อ๋อ ปล่อยไหลนะครับช่วยแตะ ช่วยแตะนิดนึง
แต่เบรกแค่นี้
เบรกเหมือนแทบเหยียบไม่อยู่เลยครับ เพราะฉะนั้นนี้
มัน
มันลังง
สไลด์ลงเอง
มากๆมันเป็น เบรกแทบแตะไม่อยู่เลยครับ
ปุ๋ยมึงหนีนะปุ๋ย
ครับนี่ก็ ตอนท้ายของรายการแล้วนะครับก็นี้เราก็กำลังเดินทางกลับโรงแรม นะครับด้วยเส้นทางธรรมชาติเมื่อกี้เรา
อือหือ
ไปทดสอบ 9 สถานีนะครับเพื่อทดสอบสมรรถนะของ ระบบขับเคลื่อน4ล้อของเจ้า All New Ford Ranger ใหม่มา
ครับ
โอ้โหคุณแดนเป็นไงครับ
สนุกครับเอาจริงๆผมเป็นคนไม่ชอบขับออฟโรด
อือฮึ
เส้นทางไหนที่ผมไม่ชอบรู้ไหม
เส้นทางไหน
เส้นทางที่มันขึ้นไปแล้วมันไม่เห็นถนนนะคุณเคยคุณพี่ว่าเคยไหม
อ่าเคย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 
ขับขึ้นไปแล้วมันไม่เห็น แต่ตัวนี้เนี่ยผมขับแล้วผมรู้สึกผมมั่นใจเพราะว่าจอหน้าเขาเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะมีมองให้เรามองเห็นเนี่ยว่าข้างหน้ามีอะไรแล้วก็มีภาพของล้อเนี่ยให้เราดูด้วยนะว่า
อือฮึอือฮึ
เราจะไปทางไหนเราเลี้ยวไปทางไหนตอนนี้เราเลี้ยวตกถนนหรือเปล่าหรือว่าเราเลี้ยวไปทางไหน
อืม ส่วนของผมในการเข้าพื้นที่ที่เป็นออฟโรด9สถานีเฮ้ย
ครับ อืม
รถมันดีอ่ะ
อืม
ต้องบอกระบบที่เขาให้มามันดีอ่ะแล้วก็
อืม
อีกส่วนหนึ่งคือ น้อยที่ ปิกอัพจะมีโหมดมาเพิ่มให้
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้ช่วยในการขับขี่ให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆมันก็
อืม
สนุกสนานด้วย
ครับ
นะครับยิ่งเจอฝนอีกโอ้โห
อืม โหดเกิน
โหดเกิน มันเยี่ยมมากจริงๆยิ่งเจอฝนอีก
ต้องบอกว่ามันโหดปุยมุ้ย
นี่ครับนี่ตรงนี้ก็ใช้ย่อยครับ
อ่าฮะ
ตอนช่วงที่เราจะเดินทางกลับ
มันค่อนข้างสไลด์ไปจะชิดกับกำแพงเหมือนกันนะ
นั่นไง
เออผมเสียวอ่ะไอ้แต่ว่ามัน ผมเชื่อใจพี่นะผมเชื่อมือพี่ พี่ทำให้ผมผิดหวังนะเออ
ไม่ได้กลัวอะไรกลัวรถมันลื่นลื่นแล้วทิ่มไปหา แผงดินด้านข้าง นี่พยายาม
เออ พี่เอ้ยมันพิง
ไม่ถึง มันต้องตกล่องไม่ตกล่องไม่ได้
มันไม่ตกลงป่องชิ้นอย่างนี้เหรอ มันไม่ชอบเลยอ่ะมันคุมไม่ได้อ่ะ
<laughs> ครับก็โดยภาพรวมก็ถือว่า
เออ
Ford Ranger ใหม่เนี่ยโอเคนะในการทดลองแต่อันนี้ถือว่าเราเป็นแค่ test trip อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยบอกไว้ว่าอัตราสิ้นเปลืองของเขาไม่ต้องพูดถึงเขา
อ่ะแล้วพูดทำไมอ่ะก็ไม่ต้องพูดถึงไง
<laughs> ก็บอกนิดนึงแล้วกัน
อ่ะอ๋อ
ตั้ง on road off road มาเนี่ย
อ่า
ประมาณ84กิโล90โล
อือหือ
คุณผู้ชมว่าอยู่เท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้นะครับ 7.5 กิโลลิตร
มันออฟ
ก็มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วแหละเขาเน้นสมรรถนะเน้นเทคโนโลยี เน้นความปลอดภัยต่างๆใส่มาให้ครบถ้วน คนที่ชอบ
อืม
เดินทางท่องเที่ยว ก็ผมไม่รู้อ่ะผมว่าคงไม่ได้คิดมากกับ เรื่องของน้ำมัน แต่ตอนนี้อาจจะคิดนะเพราะน้ำมันมันแพง <laughs> เพราะน้ำมันมันแพงแต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะคุ้มค่าเพราะราคาเขาอยู่ประมาณ
บ้ายุคนี้ บ้า ดีเซลก็แพงแล้วนะฮะเออ
1,299,000 บาท
อือหือ
นะครับก็ใครที่สนใจก็ไปทดลองขับได้
ครับ
นะครับที่ศูนย์ฟอร์ดทั่วประเทศหรืออาจจะมีทริปแบบนี้
อือหือ
ก็ติดตามทางแฟนเพจของ Ford ดูแล้วกันเผื่อจะมีทริปอะไรให้ผู้บริโภคได้ไปทดลองกันน่าสนใจก็ไปลองดูกัน
ครับ แต่ตอนนี้บอกก่อนนะฮะ จองอย่างเดียวนะฮะยังไม่มีรถให้นะครับ
ถูกครับ พอยอดจองของ Ranger เอง 3,000 กว่าคันนี่ผลิตไม่ทันแล้วครับ
<laughs> รีบนะฮะผมบอกเลย
Raptor เองก็1,000 คันไม่เหลือแล้วครับทะลุด้วย
ครับ ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จจริงสำหรับ next gen ของเขานะครับ
อ่าฮะก็สำหรับ สัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอไปลุยกับพื้นที่ธรรมชาติเพื่อกลับเข้าที่พักหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนใน EP หน้าจะเป็น รถอะไรก็อย่าลืมติดตามชมแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บริษัท ฟรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับ ต้องขอบคุณบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนนะครับ และอีกอันนึงนะครับที่ต้องขอขอบคุณเพราะทำให้เราได้มาสนุกในวันนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณ Ford ประเทศไทยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเราได้ 3 ช่องทางนะครับ ก็คือช่องทางแรก Facebook Fanpage รายการของคนรักรถนะครับ ช่องทางที่2นะครับ YouTube นะครับ รายการของคนรักรถนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกันไว้นะครับ จะได้ติดตามชมรายการของเราได้ทุก EP นะครับ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะครับ ติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ carvariety.com ครับผมและสุดท้ายนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ต้องขอขอบคุณคุณน้องข้างนะครับ ที่ คุยเป็นเพื่อนสนุกสนานกันมาตลอดทางนะครับจากคุณแอมนะครับคาสโนวานะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามได้นะครับ
ครับผม ผมขออนุญาตแทรกเลยนะตอนนี้ <laughs> โอเคครับ
<laughs> คาสโนวาครับ
ครับผม
ไป search หาได้เลย โอเค
CARZANOVA ครับ search ได้เลยครับ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ EP หน้า